สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเวลาที่กรีซนะคะก็คือประมาณ สามทุ่มกว่านะคะสามทุ่มสี่สิบ <laughs> ออกมาทำอะไรเนี่ย คือวันนี้นะคะอชิตาจะพาเพื่อนๆไปสัมผัสกับ ประสบการณ์ใหม่นะคะ ก็คือเราจะไปก้านหอยกันนั่นเองนะคะเพื่อนๆ <laughs> อชิตาก็ไม่เคยทำนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะ มันเป็นหอยหน้าตาแบบไหนนะคะ <laughs> พอดีว่า เมื่อตอนกลางวันนะคะ วันนี้ประมาณสักช่วงประมาณสี่โมงเย็นนะคะ ก็จะมีฝนตกนะคะ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าฝนตกตอนตอนเย็นนะคะ ตอนกลางคืนเนี่ยหอยมันจะออกนะคะ เขาก็เลยชวนกันมานะคะ จริงๆก็คือชวนกันกับ คนเลี้ยงแกะ คนเลี้ยงแพะนะคะ ว่าไปเจอกันบนภูเขานะคะ ไม่รู้ว่าเขาไปหรือยังนะคะ ตอนนี้ แต่ว่าเราก็เพิ่งออกกันมานะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ ตามมาชิตามมาเลยค่ะ Fast and Furious มากเลยนะคะ ก็คือขับแบบ ไม่เกรงใจอชิตาเลยว่าจะอ้วกจะเมาหรือเปล่า <laughs> โอ้ยเข้าโค้งทีนึงพ่อคุณเอ้ย <laughs> ตอนนี้นะคะอชิตาก็มาถึงบนเขาแล้วนะคะ <laughs> มองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ก็เนี่ยนะคะก็ใช้ มือถืออีกอันหนึ่งนะคะ เป็นไฟฉายนะคะ เพื่อนๆ <laughs> เออ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้หอยกี่ตัวนะคะ แต่ดูแววแล้วน่าจะไม่ได้นะคะ <laughs> ไปค่ะไปค่ะ <laughs> เออ จะมีให้เห็นสักตัวไหม มันต้องไปหาในสวน ในสวนผักนะ หอยมันกินผักนะ มันอยู่บนเขามันไม่มีอาหาร เรายังไม่เห็นหอยสักตัวนะคะ แล้วก็เพื่อนบ้านของเราที่เป็นเด็กเลี้ยงแกะนะคะ ก็เด็กเลี้ยงแกะสมชื่อเลยค่ะ คือไม่มา <laughs> ตอนนี้ก็มีแค่เราสองคนนะคะ กับสามีนะคะ ก็เดี๋ยวเดิน เราจะเดินลงไปจนถึงลำธารนะคะ ว่ามันมีหรือไม่มี ถ้ามันไม่มีเราก็กลับบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้ <laughs> ไปค่ะ ไปลำธารกันค่ะ <laughs> เป็นประสบการณ์ใหม่นะคะเพื่อนๆ มาก้านหอยวันนี้ไหม อยู่เมืองไทยเฮาก็ไปก้านกบก้านเขียดเนาะ เออ อันนี้ก็มาก้านหอย โอ้ ไม่เห็นจะมีแววเลย แต่ดินมันก็ชุ่มอยู่นะเนี่ย ดินมันชุ่มเนี่ย ฝนตกเนี่ย ไม่ยักจะมีสักตัวเลย เจอดอกไม้ ค่ำคืนนี้ก็คือ พระจันทร์ ไม่เต็มดวงนะคะ นั่นมีแค่ครึ่งหนึ่งนะคะ แต่ก็ดูเหมือนเต็มดวงเลยเนาะ ท้องฟ้าก็ดูสว่างบ้างนะคะ อ้าว <laughs> มันดูตาเปล่านี่มันก็สว่างอยู่นะ <laughs> พอกวาดกล้องไปแล้วมันไม่สว่างเลย <laughs> ขี้โม้ ขี้โม้ คิดซะว่าพาเพื่อนๆมาดูดอกไม้ยามค่ำคืนละกันนะคะ ไม่เจอหอยนะคะ แต่เราเจอต้นออริกาโน่นะคะเพื่อนๆ นี่ไง เออ เจอแล้วนะคะ เดี๋ยวรอมันออกดอกก็จะมาเก็บนะคะเพื่อนๆ เจอแล้วค่ะ เพื่อนๆ นี่ไงหอย หอยตัวนี้เองที่เราตามหา โอ้ย ยังไงล่ะ มือหนึ่งก็ถือกล้อง มือหนึ่งถือไฟฉาย แล้วจะเอามือไหนจับล่ะ โอ้ยโน แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง <laughs> เราต้องมีวิธี <laughs> เฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว นี่นะคะเพื่อนๆ สิ่งที่เราตามหา <laughs> มันคือหอยอันนี้ มันคือ มันคือหอยอันนี้นะคะ เพื่อนๆที่เราตามหานะคะ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เห็น ได้หอยหนึ่งตัว โอ้โห <laughs> คุ้มค่ามากเลยนะคะ กับการออกมาเนี่ย โอ้โห ได้หอยหนึ่งตัว <laughs> สรุปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็คือภารกิจ การหอยของเราในคืนนี้ก็คือล้มเหลวนะคะ <laughs> ได้หอยมาหนึ่งตัวนะคะ หนึ่งตัวถ้วนเลยนะคะ กลับบ้านไปนอนดีกว่า โอ้ยเสียเวลาชิบเป่งเลย <laughs> เออ ลงไปก็ไม่ถึงลำธารนะคะ เพราะว่าลำธารมันก็ค่อนข้างจะไกลเนาะ อีคุณสามีก็ไปเหอะมันไม่มีหรอกกลับมากลับมามันไม่มีเธออีกนะอชิตาก็เดินดุมดุมดุมไปเรื่อยเลยนะคะ แล้วก็อ่ะก็ต้องเดินย้อนกลับมานะคะ สรุปแล้ว เราก็ภารกิจล้มเหลวนะคะ กลับบ้านนะคะเพื่อนๆ <laughs> ก็จะต้องขอ bye bye แล้วนะคะ <laughs> เอ่อต้องขอ good night ราตรีสวัสดิ์เพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เราจะต้องมาล้างตาเนาะกับอ่า อ่ากับกับการก้านหอยนะคะ เดี๋ยวจะต้องมาล้างตานะคะเพื่อนๆ <laughs> บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะกลินิตา กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว จะได้นอนแล้ว โอ้ย นี่ห้าทุ่มกว่าแล้วเนี่ย เออ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ